สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีด Spyderco Para 3 นะครับ ตัวที่เป็น G10 3 ตัวนี้ถูกส่งมาจากเจ้าของคนเดียวกันคือ Mr. K นะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ผมจะรีวิวของ Mr. K บ่อย เพราะว่าเขาใจดีนะครับ ให้ยืมรีวิวนะครับ ขอบคุณ Mr. K มาก ๆ นะครับ ที่ให้ยืมรีวิว 3 เล่มนี้ถ้าจำไม่ผิดจะซื้อจากร้านกิจออนไลน์ Knife นะครับ ลองเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์หรือลองถามไปที่ Facebook Page เขาก็ได้นะครับ ตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิวก่อนเลยก็คือจะเป็นตัว นี่นะครับ เป็น CPM S45VN สีชมพูนะครับ ตอนซื้อเนี่ยเขาซื้อแล้วเขาใส่ชื่อผมส่งมาที่บ้านผมเลยนะครับ นี่นะครับ กิจออนไลน์นะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้คือซื้อมาถึงที่บ้านเขาแล้วเขาเพิ่งส่งมานะครับ มาดูรีวิวกันเลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ เท่าที่ไปสืบทราบในเว็บไซต์อยู่ที่ 156.95 US ดอลลาร์ก็คือประมาณ 5,000 5,000ถ้วนหรือว่า 5,300 ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับ ตอนปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีขายไปแล้วนะครับ นี่คือ Spyderco Para 3 นะครับ เป็นเวอร์ชัน G10 ตัวนี้เป็นเวอร์ชันด้ามสีชมพู แล้วเป็นโลหะ CPM S45VN ด้วยนะครับ รหัสคือ C223GPPN นะครับ G คือ G10 P คือ Plain แล้ว PN คือ Pink นะครับ Para 3 Pink S45VN จากร้าน Git Online Knife นะครับ นี่นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องมาข้างในเราจะเจอกับตัวมีดมาในซองกับอะไรบ้างนะครับ เราจะมีสติกเกอร์ของ Spyderco มาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือหรือว่าเป็นคำแนะนำในการดูแลรักษามีดเล่มนี้ ซึ่งใน line up ของเขาก็จะมี ลักษณะการดีไซน์นะครับ ตั้งแต่ปี 2004 ดีไซน์เจ้าตัว Para 3 ออกมานะครับ แล้วก็ จะมีการดูแลรักษาทั่วๆไป รวมถึงหน้าตาของเขาในรุ่นธรรมดา จะมีเวอร์ชันที่เป็นใบ DLC คือใบสีดำด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นด้ามดิจิตอลก็มีนะครับ ทั้งใบซาติน มันเป็น stonewash แล้วนี่ถ้าเป็น S45VN นะครับ แต่ถ้าเป็น 30V ยังเป็น stonewash อยู่ยังเป็นซาตินอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวมีดเลยนะครับ ราคาจำหน่ายของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 156.95 US ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 5,000 ต้นๆนะ5,000ถ้วนจนถึง 5,300 ในราคาที่เปิดตัวนะครับ แต่ราคาปัจจุบันตอนที่มันหมดไปแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจแล้วว่าขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Pink G10 นะครับ แล้วก็ใบมีดเป็น CPM S45VN เป็นโลหะสเตนเลสอัปเกรดมาจาก 30V กับ 35VN นะครับ ตัวนี้คือเด่นเรื่อง Edge Retention ที่สูงกว่า 30V กับ 35VN นะครับ ตัวนี้เป็น collaborate หรือว่าเป็น exclusive ให้เว็บไซต์ Knife Joy นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายมีดในอเมริกา โดยมีดตัวนี้จะมีสเกลสีชมพูนะครับ ก่อนหน้านี้ Spyderco เคยออก Paramilitary 2 ที่เป็นด้ามชมพู แล้วก็ออก มาให้กับการกุศลก็คือรายได้ที่จำหน่ายได้ ไม่แน่ใจว่าบางส่วนหรือทั้งหมดนะครับจำหน่ายให้กับ เว็บไซต์น่าจะ Knife Joy เหมือนกันมั้งนะครับ แล้วก็นำเงินไปบริจาคให้กับสถาบันมะเร็งเต้านมนะครับในอเมริกา ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทำออกมาเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็น Para 3 มีด Para 3 นะครับก็เป็นมีดขนาดเล็กในซีรีส์ Para ของเขานะครับ โดยจะมีรุ่น Lightweight ด้วย รุ่น Lightweight ก็จะเป็นด้าม FRN ที่เป็นสเกลแบบนี้นะครับ ผมเคยรีวิวไว้ในช่องไปหลายตัวแล้วนะครับ ลองไปหาดูย้อนหลังได้เลยนะครับ แบบนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น G10 ซึ่งจะมีความแข็งนะครับ แน่นหนากว่า ราคาก็จะแพงกว่าด้วยนะครับ แน่นอน 5,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโครงสร้างด้านนอกเป็น G10 ที่สเกลสีชมพูนะครับ แล้วก็ด้านใน นะครับก็จะมี stainless steel liner อยู่ข้างใน ระบบล็อกเป็น Compression lock นะครับ อยู่ด้านหลังก็คือเป็น frame lock ไม่ใช่ frame สิ เป็น liner lock นะครับชนิดหนึ่ง สามารถจะปลดล็อกด้วยการหนีบบีบแบบนี้นะครับ pinch แบบนี้ ใบมีดก็จะ drop shut ลงมาในตัวนี้นะครับ เปิดด้วยการใช้นิ้วแหย่ไปในรู ด้านนี้ก็ได้นะครับ นิ้วโป้ง หรือว่าจะใช้ นิ้วชี้อีกด้านหนึ่ง นิ้วกลาง ได้ นิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับ ถ้าเกิด นะครับ เกือบจะสุดอยู่ ผมไม่ได้ฝึกนิ้วก้อยด้วย นะครับ ได้นะครับกลางได้ หรือว่าจะเป็นการหนีบ Compression lock แล้วสะบัดนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงเนาะ นะครับ แบบนี้ ตอบชัดแบบนี้นะครับ ตัวคลิปสามารถจะ reverse หรือว่า move ได้นะครับ ย้ายเป็น tip up tip down และด้านขวา right side left side นะครับ เป็น 4 ตำแหน่ง ย้ายได้หมดเลยแล้วแต่ใคร ชอบนะครับ ถ้าติดตั้งมาจากโรงงานก็จะเป็น tip up right side คือด้านขวาปลายชี้ขึ้นเวลาพก ส่วนคลิปก็เป็น stainless steel นะครับ แล้วมี lanyard hole ด้านท้าย ด้านใน ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับ เป็นสเตนเลส ทั้งหมดเลย สามารถทำความสะอาดด้วยการใช้ผ้าเช็ดเป่าลมหรือว่าล้างน้ำได้ง่ายนะครับ ในกรณีที่สกปรกมาก ส่วนใบมีด เป็นทรง clip point นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของตระกูล Para นะครับ หรือว่าเป็น Military Series ก็จะมี Military ตัวใหญ่สุด Paramilitary 2 หรือว่า Military Paramilitary ตัวแรกก็จะเป็นไซส์กลางนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Para 3 ก็คือเป็นน้องเล็ก มีรุ่น Lightweight ด้วย นี่คือ Paramilitary 2 นะครับ ก็จะเป็นพี่เขาด้ามยาวกว่าใบยาวกว่า ตัวนี้ใบยาว 3.4 นิ้วนะครับ ประมาณ ส่วนตัวนี้ใบยาว 3 นิ้วนะครับ จริงๆมัน 2.9 กว่านะ 2.95 นิ้ว ก็ตีซะว่า 3 นิ้ว ตัวใบมีดเปลี่ยนอัปเกรดจากเดิมที่เป็น CPM S30V นะครับ ในสมัยก่อน อัปเกรดครั้งใหญ่คือข้าม S35VN ไปเลย ข้ามมาเป็น 45VN เลยนะครับ ซึ่งเป็นการจ้ำข้ามก้าวกระโดดที่ดีมากๆ ตัว S45VN นี้นะครับ S45VN เนี่ยมันดีกว่า S30V กับ 35VN ยังไง เด่นเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่อง Edge Retention คือการเก็บรักษาคมได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าเยอะเหมือนกันนะ สมมุติว่าถ้า S30V เนี่ยได้ 7 คะแนนนะครับ เจ้าตัวนี้น่าจะได้ประมาณ 8 8.5 อะไรประมาณนั้นเลย ในขณะที่ S35VN เนี่ยได้ประมาณ 8 นะครับ อะไรทำนองนั้นประมาณนั้น ส่วนค่า toughness ความแกร่ง การต้านทานสนิม การกัดกร่อน รวมถึงการลับง่ายเนี่ยก็ยังคงได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคมนานกว่าเดิม ส่วน finishing ตัวนี้ในเวอร์ชันนี้เป็น Satin Finish นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าผิวของใบมีดจะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ เหมือนหม้อสแตนเลส ซึ่งในเวอร์ชันปกติธรรมดาที่เป็นสีดำหรือว่าสี camo นะครับ ตัว production ธรรมดา ใบผิวเขาจะเป็น stone wash นะครับ เป็น light stone wash ก็จะไม่ค่อยสะท้อนแสงออกเทาๆ แล้วไม่ค่อยคม แต่ตัวนี้จะค่อนข้างคมนะครับ ตรงเหลี่ยมตรงมุม เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการทำ stone wash มา เดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของใบมีด 2 ตัวนี้มันมีความต่างกันอยู่เนาะ รุ่นธรรมดาจะเป็น stone wash นะครับ แต่เป็นโลหะเดียวกันนะครับ CPM S45VN เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Satin Finish ครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เคยรีวิวในช่องไปแล้วนะครับ ลองไปดูได้ ส่วนของใบมีดก็จะเป็นลักษณะ clip point การขัดคมเป็น full flat grind ซึ่งก็จะลดการเสียดสี เวลาตัดผ่านของที่มีความหนาแน่นหรือว่าเหนียว เช่นปอกแตงโมนะครับ หั่นเนื้อหั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแรงต้านทาน resistance นะครับ น้อยนะครับ resistance น้อย ก็จะเป็น low friction คือไม่ค่อยฝืดตัดผ่านได้ง่าย ในรุ่นอื่นๆนะครับ จะมีเวอร์ชันใบสีดำด้วยนะครับ มีด้วยนะ เป็น Diamond Like Carbon นะครับ DLC Finish ก็จะเป็นสีดำๆ หรือว่าจะเป็น PVD code ของเว็บไซต์ REC นะครับ River Edge Cutlery นะครับ ก็จะเป็นด้ามสีออกเขียวๆ OD Green แล้วใบเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล Desert Warrior อะไรประมาณนั้น ส่วนด้านนี้จะมี marking นะครับ SAL คือ Sal Glesser กับ Eric Glesser เป็นดีไซเนอร์พ่อกับลูกนะครับ เจ้าของบริษัท Spyderco แหล่งผลิตผลิตใน Golden Colorado USA นะครับ ผลิตบนโลกนะครับ ด้านล่างจะมี Finger Choil ด้านบนมี Ramp หรือว่า Jimping นะครับ สามารถจะจับลักษณะนี้ได้นะครับ ใช้แรงกด Push Cut Punch อะไรแบบนี้ ส่วนด้านล่างมี Finger Choil ใช้ Detail นะครับ Picking แค่แค่อะไรแบบนี้ งาน detail ปอกเหลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะการเข้าใกล้กับตัวใบมีดมากทำให้เราสามารถจะ control ปลายมีดได้ดีด้วยนะครับ ส่วนการจับ reverse grip รุ่นนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดี ผมสังเกตดูด้ามสเกลจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างสากกว่ารุ่นก่อนๆ หรือเป็นเพราะว่าผมใช้มีดจนเก่าแล้วไม่รู้เนาะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ มีดตัวนี้ผมยืมมานะครับ ไม่ใช่ของผมนะ ตัวนี้ส่งมาจากร้านกิจออนไลน์ Knife นะครับ เจ้าของซื้อจากร้านกิจออนไลน์ Knife นี้นะครับ แล้วส่งมาให้ผมเลยนะครับ ให้มารีวิวก่อนเลยตัวเองยังไม่ได้จับซะด้วยซ้ำขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับมิสเตอร์เค ส่วนคลิปนะครับก็อยู่ในตำแหน่งที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็เป็นมีดที่นิยมมากตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งเลยนะครับในค่าย ผมว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะนิยมมากกว่า Para Military 2 ซะด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้มีเวอร์ชัน Lightweight ด้วยก็คือ Para 3 Lightweight ที่โชว์ให้ดูไปแล้วนะครับตะกี้ว่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ของผมนะครับ ผมเก็บแบบนี้แหละนะครับ บางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวมีดเป็นรอย มีดใช้งานนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นะครับ นี่คือ Spyderco Para 3 G10 นะครับ CPM S45VN Pink Scale นะครับ Pink G10 Scale สวยดีนะครับ ก็ปัจจุบันก็จากเว็บไซต์ Knife Joy นะครับ ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังมีอีกหรือเปล่า ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ใครชอบสีชมพูสำหรับผู้หญิง น่ารักดี ใบสีดำ DLC อาจจะมีออกมาอีกก็ได้นะครับ แต่เป็นเว็บอื่นที่อื่น แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม HEBI RAIDEN out.